สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อครูปาสิตา พุ่มตันวงศ์เด็กๆเรียกได้ว่าครูปัด วันนี้ครูปัดจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เด็กๆอยากรู้หรือยังว่าวันนี้ครูปัดจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ เรื่องที่ครูปัดจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นั้นก็คือเรื่องจำนวนนับไม่เกิน 20 ค่ะ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ90มีทั้ง8และ90นับต่อไป นับต่อไป11 12 13 14 15 16 17 18มี19และ20มี19และ20นับเลขไทยนับเลขไทย1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ90มีทั้ง8และ90นับต่อไป นับต่อไป11 12 13 14 15 16 17 18มี19และ20มี19และ20ตัวหนังสือตัวหนังสือ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ90มีทั้ง8และ90นับต่อไป นับต่อไป11 12 13 14 15 16 17 18มี19และ20มี19และ20
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังเพลงการนับจำนวนตั้งแต่ 1 ถึง 20 กันไปแล้ว และเด็กๆ คะ เมื่อสักครู่นี้ในบทเพลงมีตัวเลขอะไรบ้าง 1 คือเลขอาราบิก 2 คือเลขไทย และ 3 คือตัวหนังสือที่เขียนแทนจำนวน 1 ถึง 20 นั่นเองค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะร้องเพลงอีกหนึ่งรอบกันหรือยังคะ ตา มองจอ ปาก ร้องเพลงไปกับคุณครูนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว นับ 1 2 3 ไปกันเลยค่ะ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10นับต่อไป นับต่อไป 11 12 13 14 15 16 17 18มี19และ20มี19และ20นับเลขไทยนับเลขไทย1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10นับต่อไป นับต่อไป 11 12 13 14 15 16 17 18มี19และ20มี19และ20ตัวหนังสือตัวหนังสือ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10นับต่อไป นับต่อไป 11 12 13 14 15 16 17 18มี19และ20มี19และ20
ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ในการเรียนรู้จำนวนนับไม่เกิน 20 เด็กๆเรียนรู้กันแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องคอยฝึกทบทวนกันอย่างสม่ำเสมอ การที่เด็กๆฝึกทบทวนกันอย่างสม่ำเสมอนั้น จะทำให้เด็กๆนั้น เก่งมากขึ้นค่ะ การที่เด็กๆเก่งมากขึ้น เวลาเด็กๆจะเรียนรู้เรื่องต่อไป เด็กๆก็จะ สนุกที่จะเรียนรู้กันในเรื่องต่อไปนะคะเด็กๆ วันนี้ครูปัดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ